สวัสดีครับมาดูผลหวยของวัน ศุกร์ 14 นะครับ เมื่อวานไม่ได้ลงผลให้นะครับ ผมไม่ว่างนะครับ มาดูที่ผลนิเคอิก่อนนะครับนิเคอินะครับ สองตัวบนนะครับและวันศุกร์เป็นเลข 07 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวก็คือกดตั้งแต่ 8384 นะครับไล่ไป 99 00 01 0 06 07 08 ไล่ไปถึง 3031 นะครับ ครบคือ 49 ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านจะกดครบหรือว่าเลือกตัดออกบ้างก็ได้นะครับ แต่ว่า ตัดแล้วอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ และท่านที่เล่นก็แนะนำว่าหาเว็บที่จ่ายบาทละ100นะครับ เพราะว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกบรรทบไปที่รอบบ่ายนะครับ นิเคอิก็มาถูกรอบบ่ายนะครับ บ่าย2บน28นะครับ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นของคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ วันศุกร์เหมือนกันครับจะเป็น2ตัวล่างนะครับ วันศุกร์จะเป็นเลข18นะครับ ก็คือกดตั้งแต่9495ไล่ไป990001ไล่ไป17 18 19ไล่ไป4142นะครับ เกาหลีนะครับ มองเห็นนะครับ เลข18นะครับ เกาหลีกับไต้หวันนะครับ ก็จะมาถูกเกาหลีนะครับ เกาหลีล่าง34นะครับ ไต้หวันหลุดนะครับ แล้วก็มาจบที่หุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ วันศุกร์เหมือนกันนะครับ2ตัวล่างนะครับ ของ3รอบนะครับ นี่เคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ เลข39นะครับวันศุกร์นะครับ ก็คือกดตั้งแต่1516ไล่ไป38 39 40ไล่ไป6263นะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับจะซูมให้มองเห็นชัดๆนะครับ หุ้นรอบบ่ายเลข39นะครับ ก็จะมาถูกจีนนะครับ จีนบ่าย23จีนบ่ายล่าง23นะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปผลเพียงแค่นี้นะครับ